หน่วยที่ 3 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโปรแกรม Adobe Photoshop สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่ 3 ก็คือ 1. ความหมายของโปรแกรม Adobe Photoshop เป็นอย่างไร 2. ประโยชน์ของโปรแกรม Adobe Photoshop 3. ส่วนประกอบของโปรแกรม Adobe Photoshop และก็ 4 กลุ่มเครื่องมือต่างๆ มาดูความหมายของโปรแกรม Adobe Photoshop ก่อน โปรแกรม Adobe Photoshop นั้นเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการตกแต่งออกแบบกราฟิกสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ที่เห็นในชีวิตประจำวัน และสื่อออนไลน์บนเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นแบนเนอร์เว็บไซต์ หรือรูปภาพโฆษณาต่างๆ ภายในเว็บไซต์ ภายในโปรแกรม Adobe Photoshop นั้นได้ให้อิสระกับผู้ใช้งานทุกคนในการออกแบบ ในการตกแต่งงานมากมาย ประโยชน์ของโปรแกรม Adobe Photoshop ก็คือ 1. ตกแต่งงานตกแต่งภาพถ่าย Photograph เป็นการตกแต่งภาพถ่ายเก่าๆให้คมชัดเหมือนใหม่ หรือทำการแก้ไขรูปถ่ายที่มืดไปสว่างไปมีเงาดำให้ภาพมีสีสันสดใสสมจริง หรือการลบริ้วรอยที่ไม่พึงประสงค์ออกจากรูปภาพ อันนี้ถ้าเราสนใจก็จะเรียนรู้ในรายวิชาโปรแกรมกราฟิกนะ 2. งานสิ่งพิมพ์ Printing Media ไม่ว่าจะเป็นงานหนังสือ นิตยสาร โฆษณาหรือสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ สามารถใช้โปรแกรม Adobe Photoshop จัดการภาพให้เป็นไปตามความคิดที่วางไว้ได้ ประโยชน์อันที่ 3 ก็คืองานเว็บไซต์บนอินเทอร์เน็ตนะใช้สร้างภาพเพื่อตกแต่งเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็นพื้นหลัง ปุ่มตอบโต้ แถบหัวเรื่องตลอดจนภาพประกอบต่างๆ นอกจากนั้นยังสามารถออกแบบหน้าเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม Adobe Photoshop ได้ งานออกแบบทางด้านกราฟิกนะใช้โปรแกรม Adobe Photoshop ช่วยในการสร้างและตกแต่งภาพการออกแบบปกหนังสือ และผลิตภัณฑ์การออกแบบการ์ดอวยพรเป็นต้น 5. สร้างภาพวาด drawing เป็นการจินตนาการหรือวาดภาพรูปเหมือน โดยใช้เครื่องมือในการวาดภาพให้ออกมาตามรูปแบบที่กำหนดไว้ มาดูส่วนประกอบของโปรแกรม Adobe Photoshop ส่วนที่ 1 ก็คือ Toolbox ก็คือกล่องเครื่องมือ กล่องเครื่องมือ Menu Bar 2 Menu Bar ก็คือนี้นะครับ 3 Option Toolbar ก็จะเปลี่ยนไปตามเครื่องมือ 4 Work Area ก็พื้นที่ทำงาน แล้วก็ 5 Panel นะก็จะมี Panel ต่างๆ ให้เรากำหนดยกตัวอย่างเช่น Panel Color หรือ Panel ตัว Layer ตัวนี้ มาดูกลุ่มเครื่องมือนะ Tool Panel ก็จะประกอบด้วยเครื่องมือต่างๆนี่เป็นกลุ่มเครื่องมือนะที่อยู่ด้านซ้ายมือเมื่อสักครู่นี้ก็จะประกอบด้วยเช่น อันนี้ก็คือเครื่องมือ Move Tool ใช้ในการเคลื่อนย้ายพื้นที่ส่วนที่เลือกไว้ใน layer นั้นๆไปยังตำแหน่งใหม่ที่ต้องการ อันนี้ในส่วนของ Rectangular ก็ Marquee Tool ก็คือการสร้างพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า นะโดยการลากพื้นเลือกพื้นที่ที่วางไว้เห็นไหม อันนี้ถ้ากดแป้น Shift ค้างไว้ก็จะลากเป็นสี่เหลี่ยม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการวาดวงกลมวงรี แต่ถ้าเรากดปุ่มแป้น Shift ค้างไว้ ก็ จะเป็นวงกลม ทีนี้ต้องการยกเลิกเส้น selection ให้กดปุ่ม Ctrl D นะหรือคลิกเมาส์นอกพื้นที่ selection ก็จะเป็นการยกเลิกเส้น selection หรือเส้นเปล่า Single Row Marquee Tool เป็นการสร้างเส้นตรงในแนวนอนขนาด 1 พิกเซล Single Column Marquee Tool เป็นการสร้างเส้นตรงในแนวตั้งขนาด 1 พิกเซล อันนี้เกี่ยวเรื่องของ Lasso Tool อันนี้เป็นการลากเส้นโค้งอิสระ นะครับ ส่วน Polygon Tool Polygonal นะ Lasso Tool ตัวนี้เป็นการสร้างเส้นตรงอิสระนะคลิกที่จุดแรก นะปล่อยเมาส์ได้จะได้เส้นตรงเส้นคลิกต่อไปเรื่อยๆจนบรรจบจุดแรก ล้อมรอบรูปภาพอย่างนี้เป็นต้น นะส่วน Magnetic Lasso Tool ก็เป็นกำหนดพื้นที่แบบแม่เหล็ก อันนี้ใช้ได้ดีนะครับโดยการคลิกเมาส์หนึ่งครั้ง ที่จุดเริ่มต้นแล้วปล่อยแล้วค่อยๆลากไปรอบๆบริเวณที่ต้องการ Object Selection Tool เป็นเครื่องมือในการกำหนดเส้น selection อย่างรวดเร็ว Magic Wand Tool เป็นการเลือกพื้นที่ที่ต้องการโดยจะเลือกพื้นที่ที่มีสีเดียวกันหรือใกล้เคียงกัน นะ โดยไม่ต้องลากเส้นขอบของพื้นที่ต้องการเลือกเหมือนเครื่องมืออื่นๆ ดูตัวอย่างอันนี้ เป็นเครื่องมือใหม่นะ Object Selection Tool นะโดยใช้ลากกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยพอคลิกเครื่องมือ Object Selection Tool เสร็จแล้วลากกรอบสี่เหลี่ยมปุ๊บ มันก็จะขึ้นเส้นรอบล้อมรูปให้โดยอัตโนมัติเลยนะก็รวดเร็ว ไม่ต้องมาเดินตุ๊กติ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 ๊กคลิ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 กนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือใหม่ก็จะช่วยอำนวยความสะดวก ให้กับการจัดการรูปภาพได้ดีขึ้น อันนี้มาดูกลุ่มเครื่องมือ Crop Tool นะ Crop Tool นะก็จะประกอบด้วย Crop Tool Perspective Crop Tool Slice Tool Slice Selection Select Tool นะ Crop Tool เป็นเครื่องมือตัดภาพให้มีขนาดพื้นที่ที่ต้องการและสามารถตัดส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งได้ โดยคลิกที่เครื่องมือ Crop Tool ตัวนี้นะครับ แล้วลากกรอบสี่เหลี่ยมรอบๆ ส่วนที่ต้องการนี่พอลาก สี่เหลี่ยมต้องการ พอลากเสร็จปุ๊บก็จะเหลือขนาดนี้กด Enter ก็จะเหลือขนาดนี้ Perspective Crop Tool อันนี้ก็ใช้ตัดภาพที่มีมุมบิดเบี้ยวให้กลายเป็นมุมที่ถูกต้อง Slice Tool ตัดแบ่งรูปภาพ Slice Select Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเลือกสไลด์ที่ต้องการ มาดูกลุ่มเครื่องมือของ Eyedropper Tool นะอันนี้เกี่ยวเรื่องของการดูดสีต่างๆภายในชิ้นงาน นะครับ <coughs> ก็มีแบบ 3D Material ก็จะใช้เทพื้นผิวให้กับวัตถุ 3 มิติด้วยนะ Color Sample Tool นี่จะอ่านค่าสีตามจุดต่างๆที่เราต้องการทราบ ซึ่งจะบอกค่าอย่างละเอียดทั้งค่าสี RGB หรือ CMYK มี Ruler Tool นี่บอกละเอียดความกว้างความยาวของมุม Note Tool ก็จะแจ้งหรือบอกรายละเอียดให้ผู้อื่นทราบ หรือเพื่อป้องกันการลืมหรือเตือนไว้ 1 2 3 Count Tool เป็นตัวช่วยนับไม่มีผลต่อการแสดงภาพอาจจะใช้ช่วยในการนับจำนวนภาพ มาดูกลุ่มเครื่องมือ Spot Healing Brush Tool นะอันนี้ก็ใช้ในการแก้ไขภาพเฉพาะจุดเช่นรอยสักหรือสิวฝ้า อันนี้เราสามารถเรียนรู้รายละเอียดในรายวิชาโปรแกรมกราฟิกได้นะครับ มี Healing Brush Tool นะช่วยทำความสะอาดของรูปภาพ ช่วยลบ รอยสกปรกเช่นอะไรเหมือนโฆษณา มีรอยหมึกหรือรอยเศษอาหาร เราคลิกเครื่องนี้ก็จะลบ หายเลยนะครับ มี Patch Tool นะครับมี Content Aware Move Tool ใช้ย้ายวัตถุในภาพ ไปยังตำแหน่งใหม่โดยเครื่องมือจะเติมสีพื้นหลังให้ด้วย มี Red Eye Tool นี่คือลบตาแดงนะครับ เวลาเราถ่าย รูปด้วยกล้องด้วยแฟลชนะบางที ตาจะออกมาสีแดง เราใช้ตัวนี้ก็จะลบตาแดงได้ กลุ่มเครื่องมือ Brush Tool อันนี้ก็ใช้ในเรื่องของการ อะไรลงสีคล้ายการทาสี ได้แนวของสีที่มีขอบตามการเลือกของ brush นะก็จะมีหลายขนาดแล้วก็ หลายขนาดด้วยแล้วก็หลาย ความเข้มความจางด้วย มี Pencil Tool นี่ก็คือใช้เขียนนะ Color Replace Tool เป็นเครื่องมือหัวแปรงสำหรับระบายแก้ไขค่าสีภาพ Mixer Brush Tool เป็นการผสมของสีที่เลือก ซึ่งจะเจือจางลงเมื่อไประบาย มาดูกลุ่มเครื่องมือของ Clone Stamp Tool อันนี้ก็คือเหมือนกับ การลบริ้วรอยเหมือนกันนะการลบริ้วรอย ก็คือการ Copy พื้นที่บริเวณใกล้เคียงแล้วไปสแตมป์อีกพื้นที่หนึ่งก็จะเป็นใช้เป็นสีเดียวกันนะครับ อันนี้กลุ่มเครื่องมือ History Brush Tool อันนี้ก็เป็นเครื่องมือหัวแปรงสำหรับลบความเปลี่ยนแปลงของภาพที่เกิดจากการทำงานให้กลับคืนเหมือนเดิม มี Art History Brush Tool นะครับ อันนี้กลุ่มเครื่องมือ Eraser Tool ก็ใช้ในการลบ ภาพนะ มีกลุ่มเครื่องมือ Gradient Tool อันนี้ก็คือการไล่เฉดสี นะ Gradient Tool เป็นเครื่องมือกับไล่เฉดสี ส่วน Paint Bucket Tool ก็เป็นเครื่องมือเติมสีลงในภาพ หรือเรียกง่ายว่าเทสี เป็นสีพื้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไล่เฉดสีนี่เป็นสีพื้น มี 3 Material Drop Tool เป็นเครื่องมือเติมสีแบบ 3D นี่เพิ่มมาใหม่ กลุ่มเครื่องมือ Dodge Tool Dodge Tool นี่ก็คือเครื่องมือในการเพิ่มแสงสว่างลงในภาพ นะ Burn Tool เป็นเครื่องมือสำหรับระบายเงาลงไปในภาพนะครับ หมายถึงว่า เกลี่ยคล้ายๆทำนองเกลี่ยภาพ เกลี่ยสีนะให้กลมกลืนกัน นะนี่ก็เป็นเครื่องมือสำหรับเพิ่มความอิ่มตัวของสี กลุ่มเครื่องมือ Pen Tool อันนี้ก็คือวาดผ่านนะครับก็วาดเหมือนกับวาดรูปนั่นแหละนะครับ ก็จะมีหลายมุมมอง ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มอันนี้อีกอันนะมี add anchor point tool delete anchor point คือเวลาเราใช้ pen tool เนี่ยจะใช้เวลาคลิกๆแล้วสามารถที่จะคลิกเพื่อเพิ่มก้านสำหรับทำให้ อะไรมีมุมมีรอยโค้งรอยหยัก นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ pen tool ถ้าคนที่เรียนกราฟิกเก่งๆ ก็จะใช้ pen tool คล่องนะครับ ต่อไปเครื่องมือ Type Tool นี่เกี่ยวเรื่องของตัวอักษร อันนี้ตัวอักษร horizontal ก็คือแนวนอน vertical ก็คือแนวตั้ง horizontal Type Mask Tool นี่ก็คือเราสามารถที่จะตัดรูป นะเอาอะไร เอารูปภาพใส่ตัวอักษรก็ได้ หรือใส่สีที่ในตัวอักษรก็ได้ กลุ่มเครื่องมือ Path Select Tool นะ Path Selection Tool ก็เป็นเครื่องมือใช้สำหรับเลือกเส้นผ่าน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเครื่องมือที่วาดรูปร่างต่างๆนะมี Rectangle Tool ก็คือวาดรูปสี่เหลี่ยม อันนี้ราวนี้ก็จะมีสี่เหลี่ยมเป็นมุมมน อันนี้วาดวงรีนะครับ แต่ก็กดแป้นชิปเข้าไว้ก็จะเป็นวงกลม อันนี้ Polygon Tool ก็เป็นรูปหลายเหลี่ยม เราสามารถกำหนดได้จะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมก็ได้หรือจนถึง100เหลี่ยม นะสามห้าหกเหลี่ยมก็เป็นรูปดาวนะ Line Tool เครื่องมือสร้างเส้น path รูปเส้น นะและลูกศร Custom Tool เครื่องมือสร้าง path แบบกำหนดรูปร่างเอง นะ Hand Tool อันนี้ก็คือเวลาเราเลื่อนรูปเลื่อนภาพนะให้สะดวกในการทำนะครับ Rotate View Tool เป็นเครื่องมือสำหรับหมุนองศา อันนี้ Zoom Tool นะเวลาเราตัด ต่อรูปภาพตกแต่งรูปภาพอันนี้เดินเส้น selection อะไรเนี่ยถ้าใช้ Zoom Tool มันจะขยายให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น มาดูกลุ่มเครื่องมือ Panel Panel นี้ยกตัวอย่างเช่น Panel Color ก็ใช้กำหนดสี foreground หรือ background นะ อันนี้กลุ่ม Panel Swatches ก็คืออันนี้ก็เป็นกลุ่มสีเหมือนกันนะเป็นการกำหนดสีแบบสำเร็จรูป Panel Layer อันนี้สำคัญนะเพราะว่าเวลาทำงานนะ ถ้ายิ่งมีหลาย layer ก็จะสะดวกในการตัด ต่อตกแต่งนะครับ เพราะถ้าเราอยู่ในพื้น layer เดียวกันหมด เวลาจะย้ายหรือเวลาจะเปลี่ยนเนี่ยจะยุ่งยากเพราะนั้น เวลาเราทำออกแบบชิ้นงานจริงๆเนี่ยก็จะมีหลาย layer มากบางงานมี 10-20 layer เลย Panel Channel นะก็จะเป็นเลือกแบบ RGB ก็คือจะแยกสีให้ดูแล้ว จะเป็นสี red สี green สี blue เลยนะครับ แยกได้ การกลับคืนค่าเดิมเวลาเราทำอะไรแล้วแต่บางทีเราเผลอไปกำหนดนู่นกำหนดนี่เปลี่ยนไปนู่น เราต้องการกลับคืนค่าเดิมก็คลิกที่เมนู Windows นะครับ แล้วเลือก Workplace แล้วเลือก Essential และ Default ก็จะกลับคืนสู่ค่าเดิม เราจะได้ไม่ต้องงง เอ๊ะ เครื่องมือเราหายไปไหน หรือย้ายตำแหน่งไหน อันนี้คือการกลับคืนค่าเดิมนะครับ ก็จบหน่วยที่ 3 เกี่ยวเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโปรแกรม Adobe Photoshop เพียงนี้ ต่อไปก็จะเป็นการลงมือปฏิบัติ นะโดยการใช้เครื่องมือต่างๆที่กล่าวมาแล้วนะครับ สำหรับหน่วยที่ 3 เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ